สวัสดีครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับทางสำนักงานกกส ผมผู้บริหารข้าราชการและก็บุคลากรของทางสำนักงานกกส ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองและก็ดลบันดาลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีพลังกายพลังใจในการที่จะพัฒนาการศึกษาร่วมกันนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทุกท่านคงทราบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะผ่านไปนี้ เป็นปีที่ประเทศไทยของเรานั้นมีความยากลำบากและก็เจอวิกฤตหลายเรื่องนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามผมคิดว่า ในฐานะที่พวกเราเป็นบุคลากรทางการศึกษานะครับแล้วก็เป็นคนที่ กำหนดอนาคตของประเทศอนาคตของลูกหลานเราในการที่เขาจะมีพัฒนาการหรือมีอนาคตที่ดีนั้นนะครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นจะท้อแท้หรือว่าจะหมดกำลังใจไม่ได้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นสำนักงานกกสก็พยายามที่จะศึกษาปัญหารวมทั้งอุปสรรคต่างๆนะครับที่เป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้การทำงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของเราเนี่ยนะครับมีความก้าวหน้าหรือว่ามีสิ่งที่จะเป็น ตัวขัดขวางเหล่านี้เนี่ย ในปีใหม่นี้ทางสำนักงานกกสเราก็จะพยายามพัฒนาออกแบบหลักเกณฑ์รวมทั้งหาวิธีการที่จะเอื้ออำนวยให้ทุกท่านสามารถที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาการศึกษาได้ในอนาคตครับก็ท้ายที่สุดนี้ทางผมและก็ทางสำนักงานนะครับขอให้กำลังใจแล้วก็ขอเป็นพลังใจร่วมกันนะครับในการที่จะช่วยกันยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศต่อไปครับ